คำแนะนำก่อนรับชมวิดีโอกรุณารับชมรับฟังด้วยความบันเทิงจรรโลงใจนะจ๊ะ อย่าคิดคาดหวังหาสาระอะไรมาก เพราะมันไม่ค่อยจะมี บางช่วงบางคำในคลิปอาจจะต้องใช้จักรยานในการรับชม เด็กเล็กและสตรีมีครรภ์ควรได้รับคำแนะนำจากผู้สูงวัยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ดูคลิปจบแล้วกรุณากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะ ขอกราบอัญชลีวันทาอภิวาทไว้ตรงนี้ด้วยจ้า
พี่โดพี่โดคุณเชียงขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ว่าไงน้องเชียงฮี
ทำไมเราต้องแช่น้ำแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยอ่ะพี่โด
การแช่น้ำมันดีกับเราฮีน้องเชียงฮี
ฮะดียังไงอะพี่โดเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่โด
เรียกชื่อพี่ให้ถูกฮีน้องเชียงเรียกผิดแบบนี้ใจคอพี่ไม่ดีเลยฮีที่เราจำเป็นต้องแช่น้ำทุกสัปดาห์เพราะเรายังต้องกินน้ำเฮและเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายของเราขาดน้ำนั่นเองบางทีน้ำที่อยู่ในผักผลไม้ที่เรากินกินไปมันอาจจะไม่พอกับที่ร่างกายเราต้องการนะฮี
โอ้จริงเหรอพี่โดเชียงขอกินน้ำแป๊บนะพี่โด
เอางั้นนี่เหรอฮีน้องเชียง
เอางี้แหละเดี๋ยวผิวฮีไม่สวย
การที่เราแช่น้ำยังทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายฮี
ฮ่าฮ่ารู้สึกผ่อนคลายจริงๆด้วยพี่โด การแช่น้ำมันยังมีข้อดีอีกไหมอะพี่โด พี่โดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออออกแล้ว
เจ๊โดยังไม่ได้กินน้ำฮีเลย
ที่เราแช่น้ำยังมีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมคะพี่โด
ยังมีอีกนะน้องเชียงฮีพี่ขอคิดดูก่อนพี่ลืมฮี คิดออกแล้วฮีการแช่น้ำยังช่วยกระตุ้นการขับถ่ายไม่ให้เบียร์ดราก้อนอย่างเราท้องผูกได้นะน้องเชียงฮีถ้ายิ่งได้แช่น้ำอุ่นๆด้วยแล้วนะน้องเชียงฮีเราก็ขี้ออกอย่างสบายตูสบายท้องเลยนะน้องเชียงฮี
Oh, you're so funny.
มันมาแล้วฮีมันมาแล้วฮี
พี่อะไรมาพี่โด
ฮีมาแล้วฮีมาแล้วอยู่เงียบๆนะฮี
โอเคโอเคได้ได้
ออกมาแล้วฮี
ฮะ จากกี้ทำไมไม่บอกมังกรไม่เห็นแล้วว่าเชียงอยู่ตรงนี้ จะหนีไปไหนไม่ให้เชียงลงโทษเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ขอโทษนี่ ยังไม่หมดนะฮีน้องเชียงเวลาที่เราเล่นน้ำฮีไม่ว่าจะเป็นคราบหรือว่าครีที่ติดตามตัวเรามันจะหลุดออกไปกับน้ำที่เราเล่นด้วยนะฮีน้องเชียงเนื้อตัวเราก็จะสะอาดน่าดูฮี น้องเชียงก็อย่าเล่นน้ำนานนะฮี
ทำไมล่ะคะพี่โด เอ๊ะ สาระสาระไม่ได้เรื่องเลยไหม
ยังไม่ได้คิดอะไรเลยแช่นานๆเปื่อยกันพอดีเลยพี่ก็แค่เป็นห่วงงี้
รักนะคะพี่โด
อ้อรอฮี
เฮ้ยจุ๊บแก้ม
ฮิไม่สนหรอกฮี
ถ้าพี่โดไม่สนกุนเชียงจะไม่งอแล้วนะ จะจุ๊บไหม ก็แค่นี้แหละเล่นตัวอยู่ได้
เชี่ยฟอร์มหมดเลยฮี
เบียร์ดราก้อนอย่างเราเลี้ยงง่ายไม่ยากนัก แค่ความรักดูแลไม่ห่างหาย ให้อาหารนิดแช่น้ำหน่อยให้ผ่อนคลาย เราจะได้สุขภาพดี happy เอ้ย